ที่บ้านเขาจะโดนไล่ที่มันเลยทำให้ผมกดดันมากในการต้องมาเริ่มชีวิตใหม่จะไม่มีที่อยู่ตอนนั้นมาแต่ตัวครับไม่มีอะไรเลยพ่อเนี่ยเขาไม่มีอะไรให้ผมไม่ได้มีทรัพย์สินอะไรมากมายนอกชื่อนี้แหละครับด้วยเงินทุน 3,000 บาทจะทำเบอร์เกอร์มีทักษะในการทำสเต็กเบอร์เกอร์มาแล้วบ้างก็เลยคิดว่าน่าจะขายได้แถวๆนี้มันก็ไม่มีเบอร์เกอร์ในราคาที่ย่อมเยาเดินหาวัตถุดิบจนได้ราคาที่คิดว่ามันไปได้สมัยวัยเด็กอะครับไม่ว่าเบอร์เกอร์หรือว่า KFC กว่าจะได้กินอะไรพวกนี้ไม่ได้มีกำลังซื้อมันก็เลยในส่วนหนึ่งที่ทำให้เรามาตั้งราคาที่มันไม่แพงมากอยากทำราคากับเบอร์เกอร์ที่มันเข้าถึงได้ทุกคนเริ่มต้นหมูไก่ 25 บาท ส่วนเนื้อ 35 บาท สามารถ add on topping อย่างละ10 บาทเลยครับพอหลังๆคิวลูกค้าเริ่มเยอะมันไวมากครับแล้วก็มีคนมาทาบทามเพื่อขอซื้อแฟรนไชส์เยอะมาก ก่อนหน้านี้ผมเป็นช่างซ่อมมือถือได้ทำหลาย ๆ อย่างรู้สึกเบื่อกับงานประจำที่ทำนะครับเลยได้มาทำขายซูชิขายไปสักพักหนึ่งมาขายหมูกรอบจนไปสักระยะหนึ่งรู้สึกว่าขายไม่ค่อยดีไปขับรถ3ล้อไฟฟ้าครับของบริษัทหนึ่งทำได้ไม่กี่วันนะครับมันไม่ใช่ตัวตนเราอะรู้สึกว่าเรามีความสามารถมากกว่านี้ตอนนั้นมาแต่ตัวครับไม่มีอะไรเลยด้วยเงินทุน 3,000 บาทจากการทำ YouTube ป้ายร้านเนี่ยก็คือทำเองเชื่อมเหล็กทุกอย่างทำเองหมดเลยขายของวันแรกจะมียูทูบเบอร์เขามาวันเปิดร้านพอดีมันเป็นจุดเปลี่ยนเลยครับโชคดีมากมันก็เลยมีกำลังใจขึ้นมาวันแรกที่ขายได้70 ลูกจากนั้นก็เป็น100 ลูกขึ้นไปเรื่อยๆคนมาเป็นร้อยขายดีมากครับ ในส่วนหนึ่งที่ตั้งราคาเบอร์เกอร์ที่มันไม่แพงเพราะว่ามันเกิดจากในวัยเด็กที่เราไม่ได้มีกำลังซื้อครับสมัยวัยเด็กอะครับไม่ว่าเบอร์เกอร์หรือว่า KFC กว่าจะได้กินอะไรพวกนี้มันก็เลยในส่วนหนึ่งที่ทำให้เรามาตั้งราคาที่มันไม่แพงมากเลยอยากทำราคากับเบอร์เกอร์ที่มันเข้าถึงได้ทุกคนเลยครับสำหรับหมูนะก็ต้องมีความฉ่ำไม่แห้งเนื้อเนี่ยผมจะย่างเป็นสไตล์ smash burger มันจะออกเกรียมๆหน่อยเนื้อผมจะกดให้มันเป็นแบนๆผมว่าเบอร์เกอร์เนี่ยใครก็ทำได้จะอยู่ที่น้ำซอสว่ารสชาติมันอาจจะแตกต่างแค่นั้นเองครับพอหลังๆคิวลูกค้าเริ่มเยอะมีแฟนพี่สาวมาช่วยมันไวมากครับประมาณ6 เดือนเองครับแล้วก็มีคนมาทาบทามเพื่อขอซื้อแฟรนไชส์เยอะมาก เบอร์เกอร์นะครับเริ่มต้นหมูไก่ 25 บาท ส่วนเนื้อ 35 บาท ทุกวันอังคารเบอร์เกอร์เนื้อจาก 35 ลดเหลือ 25 บาท สามารถ add on topping ก็จะมีไข่ชีสเบคอนแฮมอย่างละ10 บาทเลยครับ เนื้อเอามาวันละ 6 โลถึง 8 โล หมูก็ประมาณ 5-6 โล ไก่ 2 โลครับ ขนมปังตอนนี้ก็เกือบ 300 ครับ แรก ๆ เลยนะครับ ขายได้ 2-3 วันรถเข็นหักเพราะมันเป็นรถเข็นเก่าจากป้า ตอนนั้นก็รู้สึกท้อมากกดดันด้วยเพราะว่าหลังจากที่ย้ายกลับมาที่บ้านเขาจะโดนไล่ที่แล้วด้วย มันเลยทำให้ผมกดดันมากในการที่ต้องมาเริ่มชีวิตใหม่จะไม่มีที่อยู่ตอนนี้โอเคขึ้นแล้วครับมันมีกำลังใจจากเพื่อนๆจากครอบครัวด้วยมันก็ดีขึ้นเลยจากนั้นในเรื่องการขายไม่มีอะไรลูกค้าทุกคนน่ารักมากครับผมว่าพ่อเนี่ยเขาไม่มีอะไรให้ผมไม่ได้มีทรัพย์สินอะไรมากมายด้วยนอกชื่อนี้แหละครับพ่อผมก็ชื่อทองดีผมก็เลยชื่อพ่อเนี่ยมาตั้งก็โอเคมันต้องขายจำนวนครับจำนวนเยอะๆหน่อยครับอนาคตจะมีเบอร์เกอร์ปลากับเบอร์เกอร์กุ้งครับพยายามหาวัตถุดิบที่มันถูกหน่อยมีคุณภาพมาทำราคาให้ลูกค้าได้ครับผมว่าทุกคนมันมีหนทางในชีวิตอยู่แล้วครับลองเลือกดูเราชอบอะไรแล้วเราหาจุดแข็งของเรามาลงมือทำเลยครับอย่าไปกลัวอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงครับผมฝากร้านทองดีเบอร์เกอร์นะครับตั้งอยู่ที่ตลาดเตาปูนมณีพิมานขายตั้งแต่ 3 โมงครึ่งถึง 2 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่งยังไงฝากด้วยนะครับ